วันนี้ปล่อยมือแม่นะครับ แบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ แต่ก็ต้องสู้
อยากให้แม่อุ้ม
เรา
แม่ค้นพบที่จะทำให้พี่ปิณเดินละ แม่ต้องอยู่ข้างหน้าแล้วทำเป็นเหมือนจะอุ้ม แต่แม่จะไม่อุ้มสักที อ่ะจับมือกันดีกว่า จับมือกันเนาะ
ไปปินครับปินครับ
ปิณขา
ปินครับ อันนี้
ของเล่นกับคุณพ่อดู เก่งมากค่ะ อย่าลืมมาหนึ่งนะคะ
ครับผม ไม่ลืมครับ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวแม่อยู่นี่ค่ะไม่ต้องกลัวอะไรลูก จ้าแม่พาน้องเดินไงลูก น้องจะได้เดินเก่งๆไงคะ ฝึกเดินไงลูก นิดเดียวฝึกเดินวันละนิดนะลูก
<laughs>
อาจารย์ จ้าแม่ให้แม่ทำอะไรคะ ให้แม่ทำอะไรคะพ่อมาทางนี้ เห็นไหมเจ้าขามาแล้ว
มาแล้วเหรอเจ้าขา
เจ้าขาตัวใหญ่
ยังไม่มานะ โอ้มาแล้วมาแล้วเห็นแล้ว สองตัวสวยมากบินคู่กันตลอด
ใช่
เห็นไหมครับเห็นไหมสองตัวเนี้ย สุดยอดเลย
เจ้าขา ปิณเรียกเจ้าขาแล้วเจ้าขา เห็นไหมเห็นไหมเจ้านายเรียกแล้ว เจ้านายเรียกแล้ว
ไปแล้วนะครับสวยมากเลย
โอ้เจ้าขาไปคนเดียวเลยพี่ปิณ เจ้าขาวันนี้เจ้าขาดื้อ วันนี้เจ้าขาดื้อเจ้าขาไปคนเดียวเลย
เจ้าขาไปไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังนู่น ดื้อไหมคนนี้ดื้อเหมือนเจ้าขาไหมคะ
ส่วนนี้คือเจ้าปิณ
ใช่คนนี้เจ้าปิณ
เจ้าปิณเด็ด
<laughs> บน
<laughs> เบนบนมากมาก
เดินเหนื่อยเหรอคะลูกเดินเหนื่อยเหรอคะใครเดินเหนื่อยคะ